คุณเคยสงสัยไหมว่า ความลับเบื้องหลังเนยที่เข้มข้น และหอมมันที่คุณชื่นชอบนั้นคืออะไร มันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าหลงใหล ตั้งแต่ทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มไปจนถึงกระบวนการผลิตสมัยใหม่ ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความหลงใหลมารวมกันอย่างลงตัว ร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อค้นพบเรื่องราวน่าทึ่ง และเปิดเผยความลับที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับกระบวนการทำเนยที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน อาจฟังดูแปลกแต่จริงๆ แล้วอารมณ์ของวัวนมมีผลต่อคุณภาพ และปริมาณของน้ำนมเหมือนกับมนุษย์ เมื่อวัวรู้สึกมีความสุข สบาย และผ่อนคลาย ร่างกายของมันจะผลิตฮอร์โมนที่เป็นประโยชน์มากขึ้น ช่วยเสริมสุขภาพและระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้น้ำนมมีคุณภาพดีขึ้น แต่ในทางกลับกัน หากวัวเครียด หวาดกลัว หรือเศร้า ร่างกายจะผลิตคอร์ติซอลออกมา ซึ่งไปกดภูมิคุ้มกัน และลดการผลิตน้ำนม น้ำนมยังสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการได้อีกด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ต้องทำให้วัวมีความสุข และได้นมคุณภาพสูง วัวจึงถูกเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่สะอาดกว้างขวาง และมีพื้นที่ให้เคลื่อนไหว และพักผ่อน อาหารของพวกมันถูกควบคุมอย่างพิถีพิถัน โดยใช้หญ้างวงช้างสดสะอาดจากทุ่งใกล้เคียงเป็นอาหารธรรมชาติ หญ้าเป็นอาหารที่ย่อยง่าย อุดมด้วยสารอาหารและไฟเบอร์ที่จำเป็นสำหรับวัว มันยังช่วยเพิ่มคุณภาพของน้ำนม โดยเฉพาะไขมันและรสชาติ เมื่อวัวกินหญ้าสดน้ำนมของมันจะมีรสเข้มข้นและมันกว่าเดิม อีกทั้งยังดีต่อระบบย่อยอาหารของวัวอีกด้วย วัวเหล่านี้ยังสวมปลอกคออัจฉริยะ เพื่อเฝ้าติดตามสุขภาพ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบความเป็นอยู่ อาหารและกิจวัตรประจำวัน ปลอกคอเหล่านี้เก็บข้อมูลตัวชี้วัดทางสรีรวิทยาที่สำคัญ เช่น อุณหภูมิร่างกาย อัตราการเต้นของหัวใจ ระดับกิจกรรม และพฤติกรรมการกิน ข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งตรงไปยังระบบจัดการของฟาร์ม ช่วยให้เกษตรกรตรวจสอบสุขภาพของวัวได้ง่าย และสามารถระบุสัญญาณของโรคหรือความเครียดได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเริ่มกระบวนการทำเนย ขั้นตอนแรกคือการเก็บน้ำนมจากฟาร์มโคน ซึ่งปัจจุบันเป็นระบบอัตโนมัติ วัวแต่ละตัวจะเดินเข้าสู่คอกของมันเอง ซึ่งติดตั้งอุปกรณ์รีดนม อุปกรณ์นี้ประกอบด้วย ถ้วยยางนิ่มที่วางเบาๆ บนเต้านมวัว ถ้วยเหล่านี้จะสร้างแรงดูดเล็กน้อยที่ควบคุมจากภายใน เพื่อรีดนมออกมาอย่างเป็นธรรมชาติและสบายตัว เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพของน้ำนม ความสะอาดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ทั้งระหว่างและหลังการรีดนม พื้นที่ที่สัมผัสกับวัวจะถูกล้างด้วยน้ำสะอาด เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและคราบต่างๆ เรื่องที่น่าสนใจที่หลายคนไม่รู้ก็คือ วัวนมทั้งหมดจริงๆ แล้วเป็นแม่วัว หลังจากรีดนมเสร็จวัวแม่เหล่านี้จะถูกพากลับไปหาลูกทันที สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยให้วัวแม่รู้สึกผ่อนคลายและไม่เครียด แต่ยังช่วยให้แม่และลูกมีสุขภาพแข็งแรง การได้อยู่ด้วยกันทำให้แม่วัวสบายใจ และให้นมได้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ในขณะที่ลูกวัวก็เติบโตแข็งแรงด้วยความรัก และการดูแลจากแม่วัว มันเป็นวิธีธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความรักในการรักษาสุขภาพของวัวทั้งสองรุ่นในฟาร์ม น้ำนมที่รีดสดจะถูกขนส่งไปยังโรงงานแปรรูปภายใน 24 ชั่วโมงด้วยรถบรรทุกห้องเย็นขนาดใหญ่ เมื่อไปถึง น้ำนมจะผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อตรวจหาสารปนเปื้อน แบคทีเรีย รวมถึงการวัดปริมาณไขมันและโปรตีน กระบวนการตรวจสอบนี้สำคัญมาก เพื่อให้น้ำนมเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยและสุขอนามัย มีเพียงน้ำนมที่ผ่านเกณฑ์เท่านั้นที่จะถูกนำไปเก็บไว้ในถังขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อรักษาคุณภาพ ป้องกันการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ และคงสภาพน้ำนมก่อนเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป จากนั้นน้ำนมจะถูกทำให้ร้อนในอุณหภูมิสูง ประมาณ 280 285 ดู CF เป็นเวลาสั้นๆ เพียง 2-4 วินาที กระบวนการนี้เรียกว่า UHT การพาสเจอร์ไรซ์แบบอุณหภูมิสูงพิเศษ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคที่เป็นอันตราย ทำให้น้ำนมปลอดภัยต่อผู้บริโภค และยืดอายุการเก็บหลังการพาสเจอร์ไรซ์ น้ำนมจะถูกทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็วที่ประมาณ 39 ดู CF เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากแบคทีเรียภายนอก ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการแยกน้ำนม ถังขนาดใหญ่จะถูกทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน ความสะอาดในขั้นตอนนี้มีความสำคัญมาก เพราะหากมีการปนเปื้อนเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้คุณภาพและความปลอดภัยของน้ำนมเสียหายได้ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว น้ำนมจะถูกแยกด้วยกระบวนการเหวี่ยงที่ความเร็ว 500 รอบต่อนาทีเป็นเวลา 10 นาทีกระบวนการนี้จะแยกน้ำนมออกเป็น 2 ส่วนหลัก คือ ครีมหรือไขมันเนย และนมขาดมันเนย นมขาดมันเนยคือน้ำนมที่ถูกแยกไขมันออกเกือบหมด เมื่อเทียบกับนมสดทั่วไปแล้ว นมขาดมันเนยมีแคลอรีและไขมันน้อยกว่า แต่ยังคงมีแคลเซียม วิตามิน และแร่ธาตุในปริมาณเท่าเดิมนมชนิดนี้จึงเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือผู้ป่วยโรคหัวใจและเบาหวาน ครีมที่ได้จากกระบวนการเหวี่ยงมีไขมันที่สม่ำเสมอสูง ซึ่งช่วยทำให้เนยมีรสชาติอร่อย เนื้อเนียน และมันเยิ้ม ครีมจะถูกปรับสภาพให้เรียบเนียน ผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์และการหมักในระยะสั้น ขึ้นอยู่กับชนิดของเนยที่ต้องการผลิต ปริมาณไขมันของครีม สามารถปรับได้โดยการเติมหรือลดนมขาดมันเนย ความเป็นกรดก็สามารถปรับได้โดยการเติมแบคทีเรียกรดแลคติก ซึ่งทำให้เนยมีรสชาติที่โดดเด่น กระบวนการตีครีมอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้ไขมันจับตัวกันเป็นเกล็ดเนยเนียนๆ เนยจะถูกย้ายเข้าสู่เครื่องตีพิเศษที่ทำให้ชั้นของเนยเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลและผสมผสานกัน เครื่องตีจะกวนส่วนผสมอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นเนยที่นุ่มละมุน มีเนื้อสัมผัสเนียนราวกับสายน้ำที่ไหลลื่นน จุดนี้เนยพร้อมสมบูรณ์แล้วด้วยความนุ่มเนียนน่าหลงใหล เกล็ดเนยที่ผ่านการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะกลายเป็นเนยเข้มข้นหอมมันที่สมบูรณ์แบบในยุโรปสมัยกลาง เนยถือเป็นอาหารหรูหราที่สงวนไว้สำหรับชนชั้นสูง และครอบครัวมั่งคั่ง มูลค่าของมันสูง จนถูกใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า เนยไม่ใช่แค่ของอร่อย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและฐานะในสังคมอีกด้วย เมื่อเนยผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้ว จะถูกบรรจุในภาชนะน้ำหนัก 44 ปอนด์เพื่อจัดเก็บ ภาชนะเหล่านี้ช่วยรักษาความสดและคุณภาพของเนยระหว่างการขนส่งและการจัดเก็บ โรงงานสามารถบรรจุเนยได้หลายรูปแบบตามคำสั่งซื้อ เนยก้อน